มาครับ มื้อนี้มาทอดไข่กันนะครับ ไข่เจียว ไข่เจียวนะครับ ใส่น้ำมันสักหน่อยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ทอดเลยนะครับ วัตถุดิบก็มีแล้วนะครับ นี่ครับ ไข่นะครับ ตีไว้แล้วนะครับ ไข่นะครับ มา เอามาทอดกันนะครับ เจียวกระเทียมก่อนครับ จั่งหอมดีนะครับ เจียวกระเทียมก่อน เขาจั่งหอมดีครับ ทอดไข่นะครับ แหน่ เริ่มฟดแล้วครับ เริ่มแล้วครับ กระเทียมเริ่มแล้ว กระเทียมหอมๆ จักหน่อยนะครับ จั่งเทไข่ลงนะครับ เอาออกครับ อันนี้ เปลือกกระเทียมเอาออกไปเลยนะครับ ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มหอมๆ แล้วนะครับ น่าจะเดือดการแล้วครับ กระเทียมหอมแล้วครับ เอาเทไข่นะครับ เทไข่ลงไปเลยครับ เนี่ย วนๆ ให้เต็มกระทะ มื้อนี้ใส่ผักขึ้นฉ่ายนะครับ เอากุ้ยช่ายนะครับ หรือว่าผักแป้นนะครับ ใส่ผักแป้นลงไปนะครับ ในการทอดไข่มื้อนี้ เนี่ย หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ นานแล้วนะครับ บ่ได้ทอดนะครับ คิดอยากนะครับ จัดไปเลยนะครับ คิดอยากทอดไข่นะครับ นะครับ สวยๆ จักสิปิ้นได้สวยงามบ่ดอกครับ <laughs> มาดูกันตอนพลิกนะครับ พลิกได้ส่ำใดนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับ ปิ้นครับ ปิ้น ปิ้น พี่น้อง สงสัยแต่ตอนปิ้นนี่แหละครับ กลับข้างมาแล้วนะครับ เนี่ย ก็ยังสวยอยู่นะ ทอดไข่เจียวนะครับ กินแซ่บๆ นะครับ ให้เหลืองไปเลยนะครับ สิประมาณนี้แหละครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อ มาเด้อ ทอดไข่กินข้าวเช้าครับมื้อนี้ คิดอยาก คิดอยาก ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ พับครึ่งซะเลย กลับข้างอีกทีหนึ่ง สวยๆ สวยๆ โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เอาละครับ บาดนี้ ปิดไฟก่อนนะครับ ได้ที่แล้วครับ เนี่ย นี่ครับ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทอดไข่เจียวนะครับ มา มาครับ มากินไข่เจียวนำกัน แซ่บๆ นำกันนะครับ ไปครับ เสร็จแล้ว